สวัสดีครับ วันนี้จะ มาแนะนำเรื่องการใช้ ระบบเสนอบันทึกออนไลน์นะครับ ที่เราจะเริ่มใช้กันนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า ให้ทุกคนที่ปฏิบัติงานนะครับ พิจารณาว่า บันทึกที่จะเสนอนี้ จะเสนอเป็นแฟ้มหรือว่าเสนอเป็น ระบบออนไลน์นะครับ อะไรที่เป็นหนังสือเวียน ที่ไม่ใช่เรื่องที่ ต้องเป็นความลับหรือว่าต้อง ลงนาม สดนะครับ ก็สามารถใช้เป็นระบบออนไลน์ได้นะครับ ซึ่ง การทำงาน ก็จะ เหมือนกับที่เราทำงานที่ เราเสนอเป็นแฟ้มทั่วไปนะครับ ก็ต้องคือถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องที่นำส่ง ไปภายนอกไปที่โรงเรียนนะครับ ก็ต้องทำบันทึก ตัวบันทึกแล้วก็ตัว หนังสือนำส่งเหมือนเดิมนะครับ สมมติว่า เราทำหนังสือผมยกตัวอย่าง ไฟล์ในเครื่องแล้วกันนะครับ สมมติว่า ทำเรื่องสำรวจของผมมีบันทึก ก็จะมี นี่ครับก็จะมีบันทึกที่เราทำ ปกตินะครับ เหมือนที่เราต้องปริ้นแล้วก็เสนอ แฟ้มที่ท่านผอ.กลุ่มแล้วก็ท่านรองจนเสนอไปยังผอ.เขตนะครับ เราก็จะทำเป็นไฟล์ บันทึกข้อความเหมือนเดิมนะครับทำเป็นไฟล์อย่างเงี้ยครับ เหมือนเดิม แล้วก็ ไฟล์ หนังสือนำส่งนะครับ เราก็ทำเป็นหนังสือนำส่ง เหมือนเดิมครับ แต่ว่ายังไม่ต้องลงนามนะครับ ทำหนังสือนำส่ง ทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราต้องแปลงไฟล์ งานไฟล์ Word ของเราเนี่ยครับ ให้เป็นไฟล์ PDF ซะก่อน โดยการทำนะครับ ก็ไม่ยากครับ ถ้าเราใช้ Word โปรแกรม Word เนี่ยแหละครับ ให้ไปที่เมนูคำว่าไฟล์ข้างบนนะครับ แล้ว มันทำได้2ทางคือตรงคำว่าบันทึกเป็น หรือคำว่าส่งออก ถ้าสมมุติว่าเราเลือกส่งออกนะครับ มันก็จะมีสร้างเอกสาร PDF ตรงนี้ครับ เราก็สร้างได้เหมือนกัน แล้วก็หรือว่าจะตรงคำว่าบันทึกเป็นก็ได้ครับ บันทึกเป็นแล้วก็เราเลือก ตรงโฟลเดอร์ที่เราจะบันทึกนะครับ แล้วทีนี้ ตรง ชนิดตรงคำว่าบันทึกเป็นไฟล์ชนิดไหน ปกติมันจะเป็น Word document ใช่ไหมครับ ให้เรา คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนมาเป็น รูปแบบ PDF แบบนี้นะครับ แล้วก็เราใส่ชื่อหรือไม่ใส่ชื่อหรือจะเป็นชื่อเดิมก็ได้ครับ แล้วก็ทำการ ก็กด บันทึก ก็กดบันทึก ตรงนี้นะครับ บันทึกได้เลยนะครับ กดบันทึกเดี๋ยวผมบันทึกใน เอาไว้ที่เดิมดีกว่า บันทึก ทีนี้ มันก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะแปลงเป็นไฟล์ PDF ให้เราเนี่ยครับ เราก็จะได้ไฟล์ PDF ที่เป็นบันทึกของเราขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อย่างที่เราต้องการ แล้วก็ตัว หนังสือนำส่งเหมือนกันนะครับ หนังสือนำส่งเนี่ย เราก็เลือก ตรงบันทึกเป็นก็ได้ หรือว่าจะเป็นส่งออกก็ได้ครับ ผมเลือกมาทำส่งออกให้ดูนะครับ ก็กดสร้าง PDF ก็มันจะเลือกขึ้นเป็น PDF ได้เลยอย่างตรงนี้ครับ ก็กด จัดพิมพ์ได้เลยครับ ใช้เวลาสักครู่ครับ ก็จะได้เนี่ยครับ เป็นไฟล์ PDF มาแบบนี้ อันนี้ครับเป็นไฟล์ที่เราต้องเตรียมสำหรับในการนำเสนอ ในระบบ บันทึกออนไลน์ของเรานะครับ ทีนี้ เราก็กลับมาที่ AMSS ของเรานะครับ เข้าระบบ ไป นะครับ ทีนี้ ตรงเมนู บันทึกข้อความ จะอยู่ตรงนี้ครับ ผมอยู่ในหมวดของการบริหารงานทั่วไป เลือกการเลือกบันทึกข้อความนะครับ จะเจอคำสั่ง ที่ สั่งว่าบันทึกเสนอ บันทึกเสนอก็จะมีเพิ่มบันทึกเสนอใหม่นะครับรายการบันทึกเสนอ แล้วก็เมนูต่อมาจะเป็นการลงความเห็น สั่งการ อันนี้เป็นเมนูของ ผู้อำนวยการกลุ่มรองผอ.เขต แล้วก็ผอ.เขตนะครับ แล้วก็เมนูต่อมาก็คือรายงาน รายงานจะเป็นการแจ้งบันทึก ข้อความทั้งหมดนะครับ ที่มีในระบบตอนนี้ของทุกกลุ่มนะครับ ก็จะขึ้นมา ถ้าสีเขียวหมายถึงว่า จะเป็นรายงาน ที่ อนุลงนามแล้ว สีแดงคือ รายงาน ที่บันทึกที่ไม่อนุมัติ แล้วก็ สีฟ้าหมายถึง รายงานที่ กำลังดำเนินการครับ ก็จะ เห็น เมนูนะครับว่า มีรายการที่เสนอเข้ามานะครับ ถ้าสีฟ้าคือกำลังดำเนินการอยู่นะครับ อันนี้สามารถตรวจสอบของทั้งหมดได้ครับ ทีนี้เรามาเริ่มการ เขียนบันทึกเสนอนะครับ การบันทึกเสนอ หน้าตาก็ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ วิธีการทำคือส่วนราชการเนี่ยถ้าส่วนกลุ่มไหนที่เป็น ลงในระบบ AMSS ไว้นะครับ ก็จะตรงกับชื่อตำแหน่งชื่อกลุ่มของเราอย่างผมนี่จะอยู่กลุ่ม ส่งเสริม การศึกษาทางไกลก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นมาไม่ตรงนะครับ ก็ให้เลือกได้ครับว่าจะเป็น เลือกส่วนไหนนะครับ ทีนี้ ตรงเลขที่ตรงนี้ครับไม่ต้องกรอกนะครับ เดี๋ยวมันจะออกอัตโนมัติ แค่วันที่นี้ครับวันที่เราสามารถตั้งได้ครับว่า บันทึกที่เราทำเนี่ยจะทำวันไหน แล้วก็ชื่อเรื่องเรียน อ้างถึงนี้ก็หมายถึงว่าเราจะแนบไฟล์ที่เป็น ไฟล์เดิมนะครับมีเรื่องเดิมก่อนหน้านี้ ถ้ามี ไฟล์เรื่องเดิมเราก็สามารถนำมาอัปโหลด แนบเข้าไปด้วยนะครับ จะมีถ้ามีหลายหลายไฟล์เราก็กดเพิ่มได้นะครับ เพิ่มได้ ส่วนสิ่งที่ส่งมาด้วยนี่ครับเป็นการแนบ ไฟล์ ที่เป็นตัวบันทึกที่เราทำใน Word เมื่อกี้นะครับ ที่เราไปแปลงเป็น PDF ไว้ แล้วก็ ตัวหนังสือนำส่งด้วยนะครับ รวมไปถึง เป็นเอกสารที่มาจากหน่วยงานสพฐหรือหน่วยงาน ศึกษาธิการหรือหน่วยงานจังหวัดนะครับ ที่เป็นเอกสารหนังสือต้นเรื่องนะครับ ก็ให้นำมาแนบด้วยนะครับ แล้วส่วนต่อมาก็คือย่อหน้า 1 ย่อหน้า 2 กับย่อหน้า 3 นี่ครับ ให้ตัวเนื้อหา ของบันทึกนะครับ ให้เราบริหารจัดการ ใส่ใน 2 ย่อหน้านี้เท่านั้นนะครับ ย่อหน้าที่ 1 กับย่อหน้าที่ 2 สมมุติว่าอย่างของผมนะครับ มีเรื่องเดิมกับมีข้อเท็จจริง แล้วก็มีข้อเสนอแนะแบบนี้นะครับ มันมี 3 ย่อหน้า ทีนี้ เราก็แก้มันตัวในโปรแกรมมันไม่ครบ เราก็แก้ไขด้วย การ จัดสรรอย่างนี้ครับ สมมติว่าผมเอาเรื่องเดิม มาใส่ย่อหน้าที่ 1 อย่างนี้ครับ แล้วก็ Copy ข้อเท็จจริง แล้วก็ ข้อเสนอแนะ มาทั้งหมด มาใส่ในย่อหน้าที่ 2 จะเห็นว่ามันจะมีช่องว่างเยอะใช่ไหมครับ ให้เราทำการ ลบ นะครับลบไปก่อนนะครับลบไปแล้วก็ ให้ จัดตรงนี้ครับด้วยการกด enter 1 ครั้งนะครับให้มันว่างเป็นช่องว่างตรงนี้ครับ ข้อเท็จจริงข้อเสนอเนี่ยให้เราจัด ด้วยตัวเราเองนะครับว่าเราอยากให้มันอยู่รูปแบบไหน ก็เลือกจัด รูปแบบช่องว่างช่องไฟต่างๆของเราได้นะครับ ลืมแล้วก็ เราก็ถ้าการบันทึกก็คือหมายถึงว่าเราก็เอา ข้อมูลจากไฟล์ Word ที่เราทำไว้นะครับ ไฟล์ Word ที่เราทำไว้ ชื่อเรื่องเราก็ก๊อปมาวางได้เลย แล้วก็ ตรงสิ่งที่ส่งมาด้วยนะครับตัวนี้เป็นไฟล์บันทึก เราทำบันทึกไว้เมื่อกี้ เราทำบันทึกไว้เมื่อกี้ ที่ตอนแรกที่แปลงไปนะครับ ก็จะมีไฟล์ ที่มันทำไว้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็บันทึกใส่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมใส่คำอธิบายด้วย ตรงนี้ก็เป็นบันทึกเสนอ ต่อมาก็คือเป็นตัวหนังสือนำส่งที่เราทำไว้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นว่า หนังสือ นำส่ง ครับถ้าสมมุติว่ามีไฟล์ต้นเรื่อง จากที่ไหนให้เราเลือกมาด้วยนะครับสมมติว่า มีไฟล์ต้นเรื่อง ก็ พิมพ์ว่าหนังสือ จากสพท ตรงนี้เราอาจจะพิมพ์เป็นอะไรก็ได้ครับหนังสือจากที่ไหนหนังสือเรื่องอะไรต้นฉบับอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าสำคัญคือคำอธิบายหนังสือตรงนี้ต้องให้ใส่นะครับถ้าไม่ใส่มันจะไม่ขึ้น หน้าที่ ในหน้าที่เราส่งไปนะครับ ทีนี้ มาดูย่อหน้าที่3ของเราใช้ว่าอะไรจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและพิจารณา แล้วก็นำมาใส่ในย่อหน้าที่3ลบอันเดิมออกไปก่อนแล้วก็ วางลงไปนะครับจึงเรียนเพื่อโปรดทราบและพิจารณา ครับ แล้วทีนี้ มาดูตรงที่ว่า เราจะเสนอไปที่ใครนะครับถ้าสมมุติว่า เราจะเสนอไปที่ผอ.กลุ่มของเรานะครับ ก็ให้เลือกตรงนี้ครับ ก็เลือกว่าผอ.กลุ่มของเรา คือใคร นะครับ สมมติว่าผอ.กลุ่มของผมเลือกตัวเองนะครับตัวนี้แต่ถ้าเป็นท่านผอ.กลุ่มทำพวกนี้ก็เสนอไปที่ท่านรองได้เลยนะครับแต่ว่านี่ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่า จะเสนอมาที่ใครเสนอมาที่ผอ.กลุ่มของเรานะครับ กดไปนะครับก็จะเป็นรายชื่อที่บันทึกนี้จะไปเสนอใคร แล้วก็มาตรวจสอบบันทึกโดยใครแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้เรากดได้ครับตำแหน่งผู้อำนวยการกลุ่ม เราก็ใส่เพิ่มไปนะว่าเป็นผู้อำนวยการกลุ่มหรือว่าเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ นัก จัดการงานทั่วไปหรืออะไรตามที่เราต้องการนะครับ ตามความจริงนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเราก็ตรวจสอบให้แน่ชัดนะครับว่า เราพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดหรือเปล่าอะไรครับ แล้วก็ ตรวจสอบให้แน่นอนครับ แล้วก็จากนั้น ถ้าสมมติว่าเราตรวจสอบดูไฟล์ดูอะไรเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดคำว่าบันทึกได้เลยครับ ก็บันทึกของเราก็จะขึ้นเป็นหน้าตา แบบนี้นะครับ ก็จะมีไฟล์ที่แนบมาด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องแนบบันทึกตัวจริงที่เราทำนะครับ แล้วก็หนังสือนำส่งตัวจริงขึ้นมาด้วย ก็จะมีชื่อเรื่องมี ทีนี้ก็จะมีเสนอด้วยใคร เสนอด้วยนี่คือชื่อคนที่เสนอ แล้วต่อไปมันจะมีขึ้นแจ้งเตือนเราว่า ไฟล์นี้บันทึกนี้จะไปอยู่ที่ใครแล้วตอนนี้ ให้อยู่ตรงนี้นะครับบันทึกที่ใครแล้ว เราสามารถ กลับมาตรวจสอบได้ครับ โดยที่มาตรงคำบันทึกเสนอนะครับ แล้วก็ มาคลิกตรงคำว่ารายการบันทึกเสนอ ตรงนี้ครับ จะเห็นรายการที่เราทำไว้ทั้งหมดนะครับ ว่ามีกี่รายการแล้ว เราสามารถกดเข้าไปตรวจสอบได้คืออย่างนี้ครับ กดเข้าไปตรวจสอบได้เลยว่า ข้อความข้างในเป็นยังไง รวมไปถึงสามารถพิมพ์ออกมาเป็น กระดาษก็ได้ครับ ก็จะมีรูปแบบการพิมพ์ หรือว่าเราจะพิมพ์เป็นเก็บเป็นรูปแบบ PDF ไว้ก็ได้ครับ เลือกเป็นบันทึกเป็น PDF ได้นะครับ ทีนี้ สถานะนะครับ ตัวนี้ก็คือกำลังดำเนินการ ถ้าบันทึกที่ ส่งไปถึงผู้อำนวยการกลุ่มนะครับ ถ้าผู้อำนวยการกลุ่ม ยัง ไม่ลงความเห็น ก็จะสามารถลบได้นะครับ แต่ถ้าบันทึกไหนที่ส่งไปแล้วผู้อำนวยการกลุ่มอนุมัติส่ง เสนอต่อไปยังท่านรองผอ.จะไม่สามารถลบได้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบแล้วว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในบันทึกหรือหนังสือนำส่ง ที่เราแนบไปด้วยนี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้อำนวยการกลุ่มแจ้งให้กับผู้รับผิดชอบบันทึกเล่มนี้ ให้กลับไปแก้ไขนะครับ โดยไม่ต้องลงบันทึกตรงนี้นะครับ โดยไม่ต้องลงบันทึก <coughs> ลงนามใดๆนะครับ จะทำให้ผู้ปฏิบัติ สามารถ กด ยกเลิกกดลบ บันทึกแล้วก็สร้างเป็นบันทึกใหม่ ขึ้นมาแทนตัวเดิมได้ครับ สำหรับการ เพิ่มบันทึกใหม่ก็จะมีเท่านี้นะครับ